สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องความฝันเป็นสิ่งที่ควรมี ผู้ฟังทุกท่านครับ มีความสุขอย่างหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้สามารถทำได้โดยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องจับจ่ายใดๆ สิ่งนั้นคือความฝันครับ เด็กน้อยแต่ละคนล้วนมีความฝันที่แตกต่าง แต่ก็ทำให้เด็กน้อยเหล่านั้นเขามีความสุข คนในวัยทำงานทั้งชายและหญิงต่างก็มีความฝันในเส้นทางของตน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ชีวิตครอบครัว คู่รัก คู่ครองคนรักของเรา สังคมที่เป็นอยู่ รวมถึงปัจจัยสี่ ทุกๆคนล้วนต่างมีความฝันครับ บุคคลต่างๆในทุกวิชาชีพทุกแขนงในทุกท้องถิ่นต้องการให้มีผลลัพธ์ผลผลิตการประกอบการ ความเจริญเติบโตความสุขความผาสุกในการใช้ชีวิต คนทุกคนล้วนต่างมีความฝัน ด้วยเหตุนี้ครับ ความฝันโดยที่ไม่ต้องหลับนะฮะ จึงมีคุณประโยชน์มากมาย คุณค่าของความฝันนั่นก็คือ รู้สึกผ่อนคลายที่ได้ฝันถึง รู้สึกมีความสุข ทุกครั้งที่ฝันเห็น สามารถสร้างแรงขับเคลื่อนและความปรารถนาดีได้ เกิดการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สร้างการเจริญเติบโต ผู้คนบนโลกใบนี้ที่ได้ดี ทุกคนล้วนมีความฝันในอดีตทั้งสิ้น ดังนั้นครับ ความสุขสร้างได้หากเรามีใจที่ปรารถนาทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้หากต้องการให้ได้มาเพียงนะครับ สร้างความปรารถนาขึ้นมาภายในจิตใจและสิ่งนั้นนั่นก็คือการมีความฝันครับ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ